สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้อัปเดตแล้วฮะ อัปเดตแล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ <laughs> ก่อนเขาบอกว่าซัมเมอร์นี้มีการอัปเดตนะฮะ New Item 15 ชิ้น 15 ชิ้นอะไรบ้างก็ไม่รู้ฮะ 15 ชิ้น แต่ทีเนี้ยที่เรารู้จักอ่ะมีลูกอม มีน้องกบ มีดาบลุงฮะ มี golem มี oil lamp แล้วก็มีโทเทมฮะ นอกนั้น เดี๋ยวเราไปหากันในเกมฮะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมอยากจะเล่นสายลดราคาเว้ย เล่นสายอะไรดี อยากจะเล่นสายปลาหิน สายปลาหินล้วนนะ ปลาหินล้วนๆเลยแบบไม่มีอย่างอื่นเลยอะล้วนเลย แล้วก็โทเทม แล้วก็ Mega Clover แล้วก็ชุดเกราะฮะ ก็คืออยากจะเอาเมกไอโทเทมเนี่ยมาเร่ง Mega Clover นั่นไม่ใช่ <laughs> เอามาเร่งก้อนหินของเรานั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะโหดถึงไหนนะ ไม่รู้จะโหดไหมหรือจะโหดถึงไหน เอ้า แพ้แล้วตาแรก แต่ช่วงแรกๆนี่ผมเอาไงกับมันดีปึ๊บ reroll หนึ่งที เดี๋ยวต้องขอช่องก่อน มีถุงหินมาแล้วฮะ reroll หนึ่งที มีหอยมาแล้ว แล้วก็ก้อนหินหนึ่งก้อน แล้วก็กล้วย กล้วย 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 แล้วก็ดาบไม้ ดาบไม้ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน อาจจะต้องใช้ในอนาคตฮะ เดี๋ยวผมรวมโทเทมก่อน แล้วก็ถุงหิน โอเค วางแปลกๆอีกแล้วฮะวันนี้ วางแปลกๆอีกแล้ว ฝ่ายตรงข้ามมีหอยอันนึงแต่ไม่มีดาบไม้ฮะ แต่เรามีดาบไม้2อัน มันจะโยนเกมอีกปะเนี่ย เพราะว่าอาวุธเขาโจมตีค่อนข้างแรงฮะ โจมตีค่อนข้างแรง แต่เรามีโล่ฮะ เรามีโล่เขาก็มีโล่โอ้ยแรงมากอะหิวขึ้นมา ดาบฟันเข้าไป โอ้โห เรียบร้อย 2 ทีแล้วฮะ 2 ทีแล้ว เป้ง ก้อนหินมา เอา มีตังอยู่8 บาท เอากล้วยมา เอาดาบไม้มาครับ เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ก่อนปุ๊บ เดี๋ยวผมหัน <laughs> ไม่สบายใจเลยวางแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไรฮะ มันจะดูแบบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึง ส่วนดาบไม้อันนี้ผมยังไม่เอาขึ้นไปนะฮะ ยังไม่เอาขึ้นไป ส่วนกล้วย ไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ อ่ะ ก้อนหินวางไว้ตรงนี้ครับ โอเค ไปกันต่อฮะ ชุดเกราะเดี๋ยวผมต้องขอต้นเกมไว้ก่อนนะ เพราะว่าตัว จะว่าไงดี จะบอกว่าตัวเขาบางก็ไม่ใช่เนาะ มันไม่มีค่าไอ้เดฟ M def ให้ฮะ แล้วเดี๋ยวจะหาชุดเกราะที่ว่างใส่ชุดเกราะ แล้วก็เอาโล่เนี่ยออกก่อนฮะ ปึ๊บ ตอนนี้ stamina เราพอใช้ไหม พอใช้อยู่นะ พอใช้สำหรับ2อันนะฮะ สำหรับอาวุธ2ชิ้นฮะ ตี ตอนนี้5แล้ว damage 5 damage 5 ก้อนหินผม damage 7 ก้อนหินเราค่อนข้างแรงนะ นี่ เฮ้ย ของดี อันนี้มาครับ ส่วนชุดเกราะ <laughs> ชุดเกราะยังคาอยู่ อ่ะ โอเค ของดีวางไว้ตรงนี้ฮะ วางไว้ตรงนี้แล้วไปกันเลยฮะ รู้สึกว่ามันจะ drop หินให้ใช่ไหม ตัวเนี้ยเขาบอกว่า drop หินปะStart item no longer ใช้น้ำไม่ได้ แต่ก็ดีนะ ดีดีดี ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ generate one 1 shop entrance ไม่รู้แปลว่าอะไรฮะ แต่ทีเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเลือดมากกว่าเรา32 หน่วยนะ เยอะมากๆครับไพโลเนี่ย นอกจากตีเร็วแล้วเลือดยังเยอะอีกต่างหากก้อนหินไปฮะ เรียบร้อย นี่ drop อะไรมาเนี่ย อ่ะ ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนฮะ แล้วก็เอาบลูเบอรี่มา 1 อัน อันนี้มา 1 อัน reroll 1ทีมีกล้วยอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวกล้วยยังไม่เอาดีกว่าฮะ ล็อกเจ้านี่ไว้แล้วดาบ 4 บาท 4 บาท 4 บาท 2 บาท อ่ะ เดี๋ยวผมขายดาบไม้ไปก่อนฮะ วางตรงนี้ เอาชุดเกราะขึ้น เกราะขึ้นไปแล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้บลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้โอเค ไปกันต่อครับ วางได้ วางได้ ตอนนี้มีโทเทมมันหนึ่งโทเทมมันหนึ่งปื๊ดเล่งขึ้นไป โอ้โห ใจจะขาดปึ๊บ1 M power ก้อนหินผม damage 5แล้วฮะ damage 5แล้วฝ่ายตรงข้ามมันมี buff จากไหน อ๋อ จะ buff จากลุง buff จากลุงมาไวเกินฮะ แล้วก็มี <laughs> บึ้งมา M power ขึ้น4แล้วฮะ ขึ้น4แล้ว ขึ้น4แล้วก้อนหินผม damage 9แล้วครับ ขว้างเข้าไป ขว้างเข้าไป ปึ๊บ ขว้างเข้าไปอีกวิแรงนะ <laughs> ดาบผม9เดี๋ยวนะเดี๋ยวดาบผม damage 9ก้อนหิน damage 10ครับก้อนหินผมแรงกว่าดาบอ่ะ มันน่าสนใจ หอยอีกอันหนึ่งครับปึ๊บมาแล้วก็เฮ้ยแส้เขามีเล่นแส้เอ้ยได้ก้อนหินอีกหนึ่งก้อน reroll 1ทีมีเจ้านี่1อัน reroll 1ทีก้อนหินอีก1ก้อนแล้วก็เดี๋ยวล็อกดาบไม้ไว้ฮะ เดี๋ยวเราต้องใช้นะต้องใช้ครับปุ๊บเดี๋ยวเอา อันนี้ออกมาข้างๆหน่อยนึงอันนี้วางตรงนี้ เอาเดี๋ยวสลับที่ดีกว่า ได้ไหมไม่ได้ต้องวางท่านี้ฮะปึ๊บปึ๊บนี่เขาจะได้ทิกกันได้ฮะ ส่วนก้อนหินขยับไป ขว้างได้ต่อเนื่องแล้วฮะตอนนี้ไปกันต่อฮะสายก้อนหินล้วนเราวันนี้เมกาโคเวอร์ฮะไม่รู้จะอุ้ย ยังไงของเขาเนี่ยเขารวมผิดเหรอหรือยังไง นาฬิกาทรายเกณฑ์ random buff โอ้นาฬิกาทรายโคตรโหด ตีตอนนี้โล่เราจะแตกยังฮะ <laughs> ยังมีการเพิ่มให้เรื่อยๆขว้างก้อนหินเข้าไปก้อนหินผม damage 8แล้วฮะ ปึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ โทเทมอันที่2ก้อนหินอีก1ลูกเอ้ยเจ๋งอะ ยังเจ๋งแล้วก็อันนี้เหรอ ขายนี้ไป ขายแล้วก็ขาย อันนี้ไป เพราะว่ายังไม่ใช้ฮะ ปึ๊บ ได้โล่ เฮ้ย ได้โล่เฉย เดี๋ยววางท่านี้ ส่วนอันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ฮะ เชิบเชิบเชิบ ก้อนหินอีกหนึ่งก้อน แล้วก็ดาบไม้อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ ดาบไม้อีกหนึ่งอันเหรอ มันจะมาเบียดกันไหม เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะฮะว่า stamina ของเราเนี่ยไหวไหมนะ ถ้าสมมุติไม่ไหวเดี๋ยวผมจะเอาดาบลงนะครับ เพราะว่า2ตัวนี้ยังใช้ stamina เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ครับ ก้อนหินควางเอาไป stamina คือลงไปศูนย์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงไปศูนย์ ไหนดูสิปึ๊บ มีครั้งหนึ่งมี2ครั้งฮะ นิดหน่อย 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 Empower ขึ้น7แล้วฮะปึ๊บ วางผลได้นะ ไหนดูก้อนหินดิ ก้อนหินผม damage 11แล้วอะ 11 ดา <laughs> แรงกว่าดาบไม้ แรงกว่าดาบไม้ เฮ้ย ได้ก้อนหินมาอีกหนึ่งก้อนนะ แล้วก็เอามีดนี้มาแทน เอาดาบไม้มาเก็บ ดาบไม้มาเก็บ reroll 1ทีมีช่องครับ แล้วก็อันนี้ฮะ ล็อกไว้ 5 บาท 5 บาท 5 บาท ถุงหินยังไม่ได้ฮะ ถุงหินยังไม่ได้ ก้อนหินมาวาง เอา lucky clover วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอา มีดผมวางไว้ตรงนี้ฮะ ตอนนี้ก้อนหินเยอะแล้ว เดี๋ยวนะ ก้อนหินมันเยอะไปป่ะวะ เยอะไปป่ะเนี่ย ตอนนี้ผมรวม golem ได้แล้วนะ แต่ผมประกาศไปแล้วไงว่าผมจะไม่เล่น golem ฮะ หรือว่าผมจะกลืนน้ำลายตัวเอง เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะว่ากลืนหรือเปล่า ถ้าสมมุติ ถ้ามันเหลือเกิน มันเกินมากๆ เกินจนเว่อร์ๆนะฮะ ก็อาจจะเล่น อาจจะเล่น <laughs> อาจจะเล่น ก็คนมันก็อยากเล่นเหมือนกันนะ แบบสายแรงๆใช่ไหม เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแรงฮะ เขาเจาะเกราะผมได้เลยนะ แล้วก็มีการขโมย มีการลบ buff อ่ะ ไอ้ลูกเนี้ยเขาลบ buff เราได้ฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย ไปไม่รอด ก้อนหินอีก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อันนี้ เอาอันนี้มาก่อนฮะ แล้วก็ ลูกอม ล็อกไว้ครับ แต่ไม่ใช้เว็บนี้นะ เอ้ย ถุงหินอีกหนึ่งถุง อันนี้มา อันนี้มา แล้วก็เอาอันนี้วางไว้ ตรงนี้ก่อน ได้ เดี๋ยวให้เขารวมไปฮะ ส่วนถุงหินอีกหนึ่งถุง ผมขายโล่แล้วกัน ขายโล่ปุ๊บ หินวางตรงนี้ แล้วก็ ก้อนหินตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ไปกันต่อฮะ ทำไมผมถึงเอามีดอันนี้มาแทน เพราะว่ามีดตัวนี้มันไม่ต้องใช้ stamina นะครับ แต่ติดที่เขาตีช้าไปนิดนึงนะ แค่ อุ้ย สาย stun อีกแล้วฮะ สาย stun อีกแล้ว มีดอีก2 กรอบผมหายไปเลย กรอบผมหายไปเลย โอ้โหโอ้โหเจอสาย stun อีกแล้ว ปึ๊บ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  ขว้างไม่ทันนะโดนแรงเกิน ก้อนหินอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนะผมว่าผมเหลือเฟือนะรวมโกเลมได้เหลือเฟือมากนะ เอานี้มาเอานี้มา reroll หนึ่งที มีหอยหนึ่งอัน ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ต้องรวมหอยอีกหนึ่งอันปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่ดีกว่าฮะปึ๊บ เอาละฮะ <laughs> มีปัญหาละ คือผมไม่ได้คิดว่าผมจะมีก้อนหินเยอะขนาดนี้ <laughs> Lucky Clover อยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมต้องซื้อช่องเพิ่มฮะ ก้อนหินมันเยอะเกินไปหรือเปล่าคือผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหินเยอะแยะขนาดนี้นะแต่ผมมีถุงหินแค่2ถุงเองอะ ฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะเจาะเกราะได้ฮะ <laughs> ดูเกราะผมยังไม่หมดเลยไปขนาดนี้แล้วฮะ ขว้างเข้าไปตอนนี้ Empower ขึ้น9แล้วฮะคริ6ตี คริมาจากไหนเนี่ย ไหนดูซิ damage เท่าไหร่14ฮะก้อนหินผม14อ่ะ ผมอยากจะขว้างหินคริอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้เปล่า อันนี้วางท่านี้ฮะ หันไปวางไว้ท่าเดิมตรงนี้ถึงวะถึง อันนี้วางตรงนี้1 2 3 4ได้4ดอกแล้วฮะอันนี้วางตรงนี้ reroll 1ทีมี <laughs> ขออีกทีนึงอันนี้ลดราคาวางเข้าไปอีกอะ5และ6ฮะโอเคเรียงกันไปเรียงกันไปฮะ reroll 1ทีมีบลูเบอรี่อีกอันนึงเหรอ เดี๋ยวผมเอามาก็ได้เอามาทำไม คือผมต้องซื้อบลูเบอรี่ไว้ฮะเพราะว่า เผื่อว่านะเผื่อว่าเราจะซื้อเจ้า เดี๋ยวชื่ออะไรนะผมลืม นี่วางนี่ เจ้าไอ้มงกุฎ ซื้อมงกุฎนะฮะ ซื้อมงกุฎไว้เพราะว่ามันต้องใช้มานาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเยอะไหมนะครับเจ้าตัวเนี้ยEmpower ขึ้น4แล้วฮะปื๊ดคอร์ดแต่ ไอ้เจ้า Funny Bag ของเราไม่มีเลยนะ <laughs> ตอนนี้ damage ของก้อนหิน13แล้ว16แล้วฮะ16ปุ๊บปึ๊บ มันแรงจริงไหนดูสิ เราโดนลบกระเทียมไอ้โดนลบดูดเลือดออกไปนะฮะเนี่ย เขาบอกว่าจะ convert 30เลือดเพื่อสร้าง60หน่วยโล่นะฮะแล้วก็ให้ดูดเลือดมาอีก2หน่วยนะครับซึ่ง เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมาใช้กับโทเทมค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าโทเทมอ่ะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเลือดมากกว่า 70% ใช่ไหม Health or Approve 70% เขาจะเพิ่ม Empower ให้1หน่วยนะครับแต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นเขาจะ heal 8แทนนะฮะ อันนี้แหละ โอเค แต่ในเมื่อได้ฮิวก็ดีเอาก้อนหินอีกแล้วเหรอ เอาถุงหินมาอีกถุงฮะ อันนี้มาอีกอันหนึ่ง reroll หนึ่งที อันนี้2 บาท ตามจริงผมขายมีดนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นมีดฮะ ตอนนี้มีถุงหินเพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งถุง reroll หนึ่งทีมี fanny bag อันหนึ่งมีบลูเบอรี่พอละมั้ง พอแล้วฮะ แล้วก็นี่ไง มงกุฎครับ มงกุฎของเรา อันนี้วางไว้ตรงนี้ <laughs> ตรงไหนดี ไม่รู้ เดี๋ยวมีดผมว่าผมเอาขายเลยแล้วกันฮะ ขายไปเลยปุ๊บ อันนี้วางตรงนี้หนึ่งถุงหินวางไว้ตรงนี้อีกหนึ่งเอ้ยจังแจ่ม แต่มันก็เยอะจริง เยอะเยอะเยอะเกิน เยอะเกิน เยอะไปฮะ อันนี้ผมวางท่านี้ไว้ แล้วก็เอาอันนี้วางตรงนี้ นี้หนึ่ง นี้สองฮะ แล้วก็เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้สามโอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ วางนี่หนึ่ง วางนี่สอง วางไว้บนนี้หนึ่งอ่ะ ก้อนหินตอน <laughs> คือผมโชคดีนะที่ผมได้ไอ้ตาหินมาเนี่ย <laughs> แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเยอะขนาดนี้ป่ะ <laughs> เยอะเกิน ตอนนี้3ถุงแล้ว3ถุงเรามาดูกันฮะ แต่ติดที่เราไม่มี fanny bag แต่ถ้าสมมุติมี fanny bag ผมคิดว่าเราอาจจะนะ อาจจะไม่มีตังค์ซื้อของขนาดนี้นะครับ ขว้างเข้าไป คลิ22อ่ะ 34 มันอะไรถึงกัน <laughs> มันเล่นอะไรเนี่ย คาถาเพาเหรอ ใช่ไหมผมว่าคาถาไอมันเรียกว่านะคาถาเพาใช่ป่ะ ผมว่าใช่ ใช่ <laughs> ใช่เลย เดี๋ยวผมขยับเจ้าตัวนี้เอามาไว้ฝั่งนี้ฮะ แล้วก็นิ้วเอาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะหลุดขอบนะ อันนี้หลุดขอบแล้วครับ ตัวนี้ก็หลุดขอบแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆเสริมให้มันไกลออกไปนะฮะ อันนี้ผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า มีถุงหินที่ไม่ได้ไม่ใช่มีก้อนหินที่ไม่ได้ใช้งานอยู่4 เม็ดพอดี1 2 3 4ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้มานะครับ ตอนแรกก็บอกว่าจะไม่เล่นแหละ แต่ทีนี้หินมันเยอะเกิน กลายเป็นว่าหินมันเยอะเกินไปฮะ มันไม่ใช่ปัญหานะ แต่แบบว่า คืออีหยังวะขึ้นมา ตอนนี้เรามี Lucky Cover 10 ใบฮะ 10 ใบ เราคลิ 40% เลยนะ โอ้โห ฝ่ายเขาก็ฮิวฮะ ฮิว <laughs> เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามฮิวอ่ะ สาย Unhealing ฮะ Unhealing เราไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ damage ของเรา 18 แล้วเปิดอมตะฮะ 36 ปึ๊บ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 ฝ่ายเขาก็เปิดอมตะเหมือนกัน เปิดอมตะเหมือนกันปุ๊บเราขว้าง เฮ้ย เลือดเขาไม่ลงมาเลยฮะ เลือดเขาไม่ลงมาเลย โอ้โห ไม่ไหว สาย Unhealing เนี่ยดูสิ เขาเล่นยังไงของเขาเนี่ย กบ2ปึ๊บปึ๊บโทเทมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรฮะ ไปกันต่อครับ เอานี้มา เอานี้มาครับ ช่อง อันนี้5บาทพอดีเลยเหรอ เอาไงดี อ่ะ ซื้อมาแล้วกันนะ ซื้อมาปุ๊บวางไว้ตรงนี้ เอาวางไว้ดูดเลือดไง ไม่ใช่อะไรหรอก ตัวนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ ก็วางตรงนี้ แล้วก็ วางของไปก่อนนะ วางของไปก่อน เดี๋ยวเวฟหน้าเนี่ย เราน่าจะได้วางของกันใหม่แน่ๆ วางของกันใหม่แน่ๆ บลูเบอรี่ เจ้านี่ วางไว้ตรงนี้ <laughs> ดอกไม้เหลือ ดอกไม้เหลือบานเลย อันนี้ขาย reroll เล่นหนึ่งทีซิ มี funny bag อันหนึ่ง funny bag อันนี้ผมจะใช้ไหมอ่ะ 3 บาทใช่ไหม 1 2 3 อ่ะ โอเค ซื้อมาปุ๊บวางแทนตรงนี้ แล้วก็อันนี้มาใช้งานข้างล่างฮะ ใช้งานข้างล่าง โอเค ไปกันต่อครับ กลายเป็นว่าได้โกเลมมา1ตัวด้วยนะ ไปตรงข้ามสายหนามครับ Poison Ivy ฮะ แต่ไม่มีของใหม่เลย ไม่มีของใหม่ <laughs> เราขว้างก้อนหินเข้าไปเลย <laughs> ดูก้อนหินขว้าง โอ้โห cri 16 ตอนนี้ damage 12 แล้วฮะ ปุ๊บปุ๊บ cri 24 แล้วครับ ตอนนี้ Empower เราขึ้น 12 ฮะ cri 28 15 16 เรียบร้อย โอเค มีลูกอมมาให้1เม็ดฮะ เดี๋ยว โอเค เราต้องจัดของใหม่กันแล้วฮะ โอเค ตอนนี้ช่องเต็ม เดี๋ยวเราหาช่องเพิ่ม ทำไมช่องมันมีแต่ช่องน้อยๆอ่ะฮะ ช่องน้อยๆราคาถูกๆฮะ reroll หนึ่งทีมีบลูเบอรี่อ่ะ reroll อีกหนึ่งทีมีช่องนี่มาแล้วฮะ ส่วนอันนี้พอแล้วมั้ง พอแล้วฮะ ตอนนี้เรามีดอก Lucky Clover เท่าไหร่ 1 3 4 6 7 8 9 10 11 11 ดอก 11 ดอก เดี๋ยวต้องรอไอ้2ตัวนี้ trigger ใช่ไหม ใช่ฮะ ต้องรอไอ้2ตัวนี้ trigger อันนี้ติด3 3 อันเนี้ยติด1 ติด3 เพราะฉะนั้น ผมเอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ ได้ปะ อันนี้3เหมือนกัน อ้าว นี้กลายเป็น3 โอเค วางท่านี้น่าจะ work กว่าฮะ ไปกันต่อครับ Lucky Clover ตอนนี้มีอยู่ 11 ดอกใช่ไหม ปึ้งขึ้นมา 11 ดอกฮะ มีโล่ขึ้นมาเรื่อยๆ มีโล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฮิวเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นดาบ2คมแล้วนะ ถ้าสมมุติเราแบบ เนี่ย ถ้าเราฮิวเราไม่ได้เนี่ย นอกจากโล่ไม่ได้เราก็จะตายเองนะ ก้อนหินเราตอนนี้ damage 20 แล้วครับ <laughs> damage 20 แล้วขว้างเข้าไป มันจริงๆ ใน เมื่อกี้ว่าจะดูสักหน่อย <laughs> ว่าจะดูซะหน่อยแล้วกดเพลินนะโอเค reload หนึ่งทีมีอันนี้เหรอ กระสอบทรายเหรอ กระสอบทราย ไม่เอาแล้ว reload หนึ่งที มีหัวใจอีกหนึ่งดวงฮะ แต่ก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน มันไม่มีช่องไม่ใช่เหรอ <laughs> reload หนึ่งที เอาอันนี้มาใส่ลูกตานี้ฮะ แล้วก็ ช่องนี้เหรอ reload หนึ่งทีมีอะไรน่าสนใจ เอ้ย นี่ไงถุงหินอีกอันหนึ่งอันนะ ปุ๊บ วางตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางนี่ ก้อนหินวางตรงนี้หนึ่งอันฮะ แล้วก็วางนี่ วางนี่ อะไรที่มันไม่ต้องใช้ละ เหลือก้อนหินอีกเม็ดหนึ่งอะ พูดง่าย ถ้ามีก้อนหินอีกเม็ดหนึ่งนี่คือ เซตนี้มันจะ perfect มากอะ perfect สุดๆไปเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห <laughs> ไปต้องห้ามเปิดอมตะก่อนเลยฮะ การเปิดอมตะก่อนก็ใช่ว่าจะดีนะ เพราะว่า damage ช่วงต้นเกมเนี่ย มันยังน้อยอยู่ไง มันยังน้อยอยู่ฮะ Empower ขึ้น 12 เปิดอมตะแล้วครับ เปิดอมตะแล้ว ขว้าง 10 11 12 ปุ๊บ โอ้โห เราก็โดนแรงฮะ เราโดนอะไรเนี่ย <laughs> เราโดนอะไรเนี่ย หืม เขาฝ่ายตรงข้าม 23 อะ น่าจะโดนขโมย น่าจะโดนขโมย แล้วก็เขาคลิมา 44 damage น่าจะโดนขโมย แล้วก็มีดูดเลือดด้วย เดี๋ยวนะ ดูดเลือดมาจากไหนอะ อันนี้เหรอ แต่เขาดูดเลือดได้เร็วมากเลยนะ ทั้งๆที่มีอาวุธแค่ชิ้นเดียวอะ up to 5 per battle heal 4 vampire มี heal ด้วย <laughs> หรือเขาขโมยแวมไพร์เรา ใช่แน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องหาที่วางของใช่ไหมนะ หาที่วางของก่อนนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็มันวางไม่ได้แล้วอะ เอาอะไรออกดีไหม ลูกแก้ว อันนี้ ดูดเลือด2 แม็กเลือด10 ตาโล่ อันนี้ผมขายทิ้งก่อนแล้วกัน เหมือนจะไม่ใช้แล้วฮะ ปึ๊บ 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 ตอนนี้ stamina ของผมเนี่ย ตัวนี้มันน่าจะลดไป5ชิ้นใช่ไหม อันนี้5 อันนี้6 15คูณ5 30 60 75 ลด 75% ใช่ปะ 75% มันก็จะเหลือ 0.25 รวมกันเป็น 0.5 ตอนนี้ใช้ stamina ประมาณ 0.5 ต่อหน่วย ทุกอันเลยครับ อันนี้ 0.2 อันนี้ 0.5 ใช่ไหม 0.5 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอากล้วยออกฮะ คิดว่ากล้วยเอาออกได้นะ บลูเบอรี่อะ ทำไมไม่ออก <laughs> บลูเบอรี่ไม่ออกเฉย reload หนึ่งทีมีอันนี้อีก1ชิ้น เดี๋ยวผมจะไปวางไว้ไหนดีล่ะ ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ไหม มันสุดไหมอะ เดี๋ยวลองดูนะ สุดครับ สุด แต่ฝั่งนี้ยังไม่สุด ฝั่งนี้ต้องอีกชิ้นหนึ่ง ฝั่งนี้อีกชิ้นหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดตรงไหนดี อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ นี้วางไว้นี่ บูบู <laughs> ของมันก็เยอะเกิน อ่ะ โอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมลองสังเกตดูนะ stamina มันพอหรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ใช้เลย ใช่จริงๆด้วย เดี๋ยวผมเอากล้วยออกฮะ ปึ๊บ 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 คลี14 โดนโกเลมขว้างหินไป ปึ๊บ เปิดอมตะทีนึงแล้วหายไปแล้วฮะ หายไปแล้ว ตี10 15 เขาเปิดอมตะครับ เราเปิดอมตะอีกทีนึงแล้วขว้าง แล้วเขาก็ไม่ลงมาเลยฮะ เลือดเขาเนี่ยไม่ลดมาเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวพ่อคุณโหดเกิน สายนี้ก็โหดเกินไปหรือเปล่า ดูสิเนี่ย เขามีดูดเลือดมาจากไหนเนี่ย เขาขโมยของเราไปเหรอ นี่ฮะ อันนี้แน่เลยเนี่ย รีมูฟแรนดอม ไม่ใช่ นี่มันรีมูฟมา เจ้าตัวนี้เหรอ เขาแหละ ไอ้ รีมูฟบัฟเรานะ ตัวนี้ฮะ รีมูฟบัฟ ก้อนหินเราเท่าไหร่เนี่ย damage 20 นะครับ ต่อลูกเนี่ย ต่อลูกฮะ ซึ่ง ผมว่าดีนะ ดีดี แต่ไอตัวเนี้ย ผมยังคิดอยู่นะว่า เอ๊ะ มันเหมาะไหมสำหรับสายนี้นะครับ แต่ทีนี้มันก็สร้างโล่มาได้เยอะเหมือนกันนะ แต่เหมือนเราจะฮิวได้ไม่เร็วเท่า ไม่เร็วเท่า น่าสนใจนะ พูดถึงสายเนี้ยน่าสนใจฮะ แล้วก็เกือบครบเซตนะ โกเลมผม damage 54 cooldown 5.7 แต่เราได้ funny bag น้อยไปหน่อยฮะ เสียดายที่มันจบไวนะ แต่เซตนี้ผมว่าน่าสนุกนะ พูดถึงสนุก เหลือก้อนหินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยจะครบฮะ มันจะกลายเป็นเซตที่หรูมากเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ